ต่อจากนี้ไป <coughs> ฉันนั่งในอิริยาบถ ที่ เราถนัด การเลือกอิริยาบถ เป็น ส่วนของวินัย ในคำสั่งสอนของ พระพุทธเจ้าของเรานั้น พระธรรมกับพระวินัย ต้องสอดคล้องกัน เอื้อเฟื้อต่อกันและกัน ทั้งในระดับปริยัติ ปฏิบัติ ตลอดจนถึงปฏิเวธ ในภาคปฏิบัติ เราก็เลือกพยายามหา สถานที่ สิ่งแวดล้อม ที่เอื้อต่อการ ปฏิบัติธรรม ให้มากที่สุด ในวันนี้บ้านบุญก็คือสิ่งแวดล้อมที่ เอื้อมาก อากาศก็ไม่ร้อน ไม่หนาว ลมก็ช่วยมาเบาๆสบายๆ ห้องปฏิบัติธรรม ก็ เป็นสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม เสียงรบกวนมีน้อย ส่วนร่างกายก็ยังถือว่าเป็นสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมแห่งจิตใจ เราต้องใช้สติปัญญาของเราในการ นั่งในอิริยาบถ นั่งในลักษณะที่ เอื้อต่อการภาวนา หักโหมมากก็ไม่ดี แต่นั่งสบายเกินไปก็ไม่ดี มันต้องหาความพอดี ระหว่าง ความเพียรความพยายาม กับความผ่อนคลาย สิ่งที่ต้องการจากอิริยาบถ คือต้องการ ท่านั่ง ที่ทำให้เราไม่ต้อง กังวล ไม่ต้องรำคาญ กับร่างกายมากเกินไป ต้องการปล่อยวางความยึดติด ในกายชั่วคราว ต้องการให้กายเป็นฐาน มั่นคง ของความเพียร ถ้าเรานั่งตัวตรงแต่ไม่เกร็ง ลมหายใจ ก็ย่อมปกติดี ถ้าลมหายใจยังติดขัดอยู่ ต้องปรับอิริยาบถ ให้ลมหายใจได้ สบาย การนั่ง ขัดสมาธินั่งกับพื้นหรือนั่งเก้าอี้โดยไม่พิง เก้าอี้จะดี ตรงที่ ให้เราได้สัมผัสหรือเราได้ ชิมรส ของความเป็น ที่พึ่งของตน ถ้าโรคประจำตัว ขัดข้อง เราต้องตั้งใจพิเศษ ไม่ให้หลงอยู่กับความสบาย ทางกาย ก็จะเป็นอุปสรรค ไม่ให้เข้าถึง ความสบายด้านใน ให้ร่างกายเราให้นิ่งเท่าที่จะนิ่งได้ และเบื้องต้นของการภาวนา เราต้องทบทวนจุดประสงค์ในการนั่ง และทบทวนเตือนสติ ว่าสิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการ ประสบความสำเร็จ สอนตัวเอง ว่าช่วงนี้ เราจะไม่ยินดีในความคิด เราจะไม่ยินดี ในความจำ ความคิด ย่อมเกิดขึ้น เป็นระยะระยะ ความจำเกิดขึ้นเป็นระยะระยะ ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ยังไม่เป็นปัญหา ปัญหาก็คือการต้อนรับ โดยความยินดี และการต่อเติม การคิดโน่นคิดนี่ปรุงแต่งไป โดยเอาความคิดและความจำเดิม เป็นเชื้อเพลิง เราเตือนสติตัวเอง ว่าเราจะไม่ให้จิตใจไปสนใจไปใส่ใจ กับสิ่งมากระทบ ต่างๆเช่นเสียง รถยนต์เสียงคน อย่าให้จิตใจไปเกาะอยู่ตรงนั้น ในการทำความเพียร เงื่อนไข ที่ขาดไม่ได้ คือความกระตือรือร้นหรือความพอใจ ความสนใจความใส่ใจ ในการภาวนา ความพอใจ ซึ่งมีชื่อว่าฉันทะนั้น เกิดจากศรัทธา เกิดจากความ คิด มีศรัทธาเชื่อว่าการภาวนา เท่านั้น ที่สามารถ ดับกิเลสในจิตใจเราได้ ถ้าเราต้องการความสงบ ความสุขที่แท้จริง ในชาตินี้ เราต้องภาวนาไม่มีทางอื่นไม่มีทางลัด เราจึงพอใจ ภาวนา ในกรณีจิตใจเราดื้อ มันยัง อยากคิดอยากจินตนาการ อยากหมกมุ่นกับเรื่องนั้นเรื่องนี้อยาก ครุ่นคิดในปัญหาชีวิตต่างๆ ให้น้อมจิตคิด ในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลในสิ่งที่ทำให้มีกำลังใจ แล้วความคิดที่เป็นกุศลทดแทนความคิดที่เป็นอกุศล จะเป็นการระลึกถึง คุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ก็ได้ คำสอน ที่ลึกซึ้ง ที่ประทับใจก็ได้ นึกถึงครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือก็ได้ คิดหรือมอง พิจารณา ในทางที่ทำให้มีกำลังใจ นั้นถ้าเราเริ่มภาวนาโดยขาดฉันทะ ขาดกำลังใจ ขาดความ พอใจ ในการภาวนา เรามักจะคับข้องใจ เรามักจะไม่ได้ผล ที่ในการภาวนา โดยเอา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเป็น อารมณ์ เป็นที่กำหนด การ อยู่กับลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกายเช่นปลายจมูกเป็นต้น นั่นเป็นการเจริญอานาปานสติ ในระดับ ละเอียดพอสมควร ถ้าจิตใจเรา ยังไม่พร้อม เราควรจะ ฝึกอยู่กับลมหายใจแบบสบายๆไว้ก่อน อย่าไม่เจาะจองอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งในกาย วิธีง่ายๆก็คือเราแบ่งกายออกเป็นสี่ส่วน ส่วนแรกคือ ศีรษะใบหน้ากับคอ แล้วเจริญสติ โดยการรับรู้รับทราบ ต่อ ความรู้สึกต่างๆที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ในกายพร้อมกับลมหายใจเข้า ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น พร้อมกับลมหายใจออก แทนที่จะกำหนดลมหายใจอย่างเดียว เรากำหนดความรู้สึกใน ศีรษะใบหน้ากับคอพร้อมกับลมหายใจเข้า พร้อมกับลมหายใจออก รู้แล้วปล่อยรู้แล้วปล่อย ส่วนที่สองของกาย ก็คือหัวไหล่แขนมือนิ้วมือ เราพิจารณาอาการ <coughs> ความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดขึ้น ในกายส่วนนี้ พร้อมกับลมหายใจ เราไม่ได้กำหนดลมหายใจอย่างเดียวแต่ความรู้สึกในกายพร้อมกับลมหายใจเข้า พร้อมกับลมหายใจออก ส่วนที่สามก็คือลำตัว รับรู้รับทราบต่อความรู้สึก ในหน้าอกท้อง หลังตั้งแต่ต้นคอตลอดถึง กระดูก ก้นกบ พร้อมกับลมหายใจเข้า พร้อมกับลมหายใจออก ส่วนที่สี่ของกายคือตั้งแต่สะโพกลงไปถึง นิ้วเท้า ขาหัวเข่า น่อง ข้อเท้าเท้านิ้วเท้า พร้อมกับลมหายใจเข้าพร้อมกับลมหายใจออก สุดท้ายเรา พิจารณาอาการของกายที่ปรากฏในปัจจุบัน พร้อมกับลมหายใจเข้าพร้อมกับลมหายใจออก ตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้า พร้อมกันเลยทั้งสี่ส่วน ไม่เลือกกำหนด แต่ว่า ตั้งจิตเป็นตัวรู้อยู่ในปัจจุบันหายใจเข้า รู้อยู่ในปัจจุบันหายใจออก อันนี้คือวิธีฝึกสติกับลมหายใจ แบบกว้างๆสบายๆเป็นการเตรียม เป็นการ พัฒนาสติ ให้มีความ ละเอียด ความ มั่นคงพอที่ จะอยู่ ที่จุดใดจุดหนึ่ง อย่างได้ผล ถ้าจิตใจเราอย่างวอกแวกมากอย่างดื้อ มาก เราก็พิจารณาเราไป เจริญสติ อย่างนี้อีกรอบหนึ่งอีกสองรอบก็ได้ โดยผ่านหาข้อคือความรู้สึกในศีรษะ ใบหน้ากับคอสอง ไหล่แขนมือนิ้วมือสามลำตัว สี่ ร่างกายช่วงล่างตั้งแต่สะโพกถึงปลายเท้า ห้ากายทั้งปวง กายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ถ้ารู้สึกพอสมควรแล้วจิตใจพร้อมแล้ว จึงน้อมจิตไปกำหนดลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกาย จุดนั้นตรงจุดที่ลมหายใจปรากฏชัด และเป็นจุดที่เรารู้สึก สบาย นี่จะเป็นที่ทำความเพียรต่อไป การตั้งสติอยู่ตรงจุดนั้น ไม่ต้องตามลมเข้าไปในกายไม่ต้องตามลม ออกไปข้างนอก แต่เราตั้งสติเหมือนผู้เฝ้าประตู นี้การอยู่กับลมหายใจ ในจุดใดจุดหนึ่ง สิ่งที่ ต้องระวังคือการเพ่งลมหายใจ ถ้าเพ่งลมหายใจ มันจะจิตจะ ทื่อ จิตจะแข็ง เนี่ยเป็นอาการของทีนิมิทะของนิวรณ์ นั่นก็ขอให้ กำหนดลมหายใจแบบ appreciate เหมือน ผู้ชม ศิลปะ ชมรูปวาด ชอบชมประติมากรรมที่ <coughs> ละเอียดสุขุม จิตใจก็อยู่กับสิ่งที่ชม สิ่งที่ดู โดยไม่เครียด และไม่เบื่อ สิ่งท้าทายก็คือ ทำยังไงเราจึงจะอยู่กับลมหายใจ แบบไม่เบื่อ และไม่ <coughs> เพ่ง จิตใจไม่ตึงจนเกินไปไม่หย่อนจนเกินไปพอดีพอดี นี่คือสิ่งท้าทาย เป็นศิลปะ ถึงจะรู้ วิธีการ รู้เทคนิคต่างๆต้องทำบ่อยๆจึงจะทำเป็นได้ ต้องใจเย็นๆ คอยปรับความเพียรให้พอดี หาความพอดีระหว่าง ความพยายามความตั้งใจและความผ่อนคลาย